สวัสดีตอนบ่ายๆใกล้ค่ำวันเสาร์นะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านวังมะเข็บ ตำบลนาขมิ้น อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม
ตาทวงหด
พอดีมาเดินเลาะ ดูสวน ดูคอกไก่สาวสมนะคะ นี่ก็คือ
เปิดเข้าไป
วิถีชีวิต
แค่ว่างเล่าก็ห้องน้ำ
แถวบ้านข่อยค่ะ อยู่บ้านนอก อากาศบริสุทธิ์ดีนะคะ ส่วนมากน้ำก็จะใช้จากไดอัตโนมัติกับไดแต๊กนะคะ นี่ นี่พริก ก็ตากขายแห้งนะคะ วันนี้จะมาเยี่ยม คอกไก่สาวชมนะคะ เลี้ยงไก่ไว้กิน นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไก่แล้ว อ๋อไม่กลัวคนเลย นี่เลี้ยงไก่พันไข่ไว้กินเอง ชิวชิวชิวโอ้ยมันไม่กลัวคน เห็นว่ามีเล้าเข้านะคะ แถวบ้านนอกเรา เอ้า มีไก่แม่ไข่กำลังฟักไข่ด้วย ดูดูดู เดี๋ยวจะกวนมันเดี๋ยวมันไป สาวส้มมีโรงสีด้วยนะคะ เป็นโรงสีครอบครัว ชาวบ้านก็จะเอา มาสี ที่บ้านสาวส้มนะคะ กระสอบละห้าบาทนะคะ กระสอบถุงปุ๋ยนะคะ รำก็ยังขายได้นะคะ รำกิโลกรัมละ เจ็ดบาท หวยละบ่ อันมักอัน มักทั่วหวยละบ่
เออหวยแล้ว ผมจะมาใส่
มักใส่